ในมุมของ SCG Decor นะครับเรามุ่งมั่นที่จะทำโรงงานของเราเนี่ยให้เป็น Best Factory ในทุกๆ เรื่องที่เราทำกลยุทธ์อีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่อง ESG ซึ่งเราให้ความสำคัญกับเรื่อง Green มากทั้งในมุมของทั้ง Green Product แล้วก็ Green Process เรามีเป้าหมายของทาง SCG Decor นะครับในปี 30 เนี่ยนะฮะเราก็จะลดการใช้พลังงานลงให้ได้ที่ 20%เราก็จะไป Net Zero เนี่ยในปี 50 ตามนโยบายหลักของ SCG เช่นเดียวกันครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องพยายามที่จะหาทุกวิถีทางใช้พลังงานทางเลือกเพื่อลดให้เป็นไปตามเป้าหมายของ SCG ครับ
เรายึดตามนโยบายของ SCG ในการผลิตสินค้าที่มีคุณภาพ ดูแลเพื่อนพนักงานของเรา มันก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมเราต้องมีโรงงานหรือมีกระบวนการผลิตที่ Smart and Green Factory ที่จะผสมผสานเนี่ยเอา Man กับ Machine เนี่ยทำงานร่วมกันให้เกิด Automation ได้ Productivity แล้วก็รวมไปถึงเรื่องของความ Safety ในการทำงานที่เกิดกับเพื่อนพนักงาน มีสุขอนามัยที่ดีเพื่อนพนักงานเราก็จะสามารถที่จะมีความสุขในการทำงาน แล้วก็ส่งมอบสินค้าหรือที่เขาผลิตเนี่ยให้มีคุณภาพได้ ในส่วนของกระบวนการตั้งแต่ process นะครับ clean process เนี่ยเราเนี่ยมีความตั้งใจที่จะลดการขนส่งวัตถุดิบเข้าโรงงาน โดยการที่เอา waste ในกระบวนการผลิตวนกลับมาใช้ใหม่ การที่เอา waste กลับมาใช้ใหม่ได้เนี่ยนั่นแปลว่าเราไม่จำเป็นต้องขนวัตถุดิบเข้ามาผลิตทั้งหมด แค่ลดการขนมันก็ลดการปล่อยก๊าซ CO2 ตั้งแต่กระบวนการสรรหาหรือเอาวัตถุดิบเข้ามาในการผลิตไฟฟ้าหรือพลังงานเนี่ยเรามีกระบวนการลดทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นเราติดโซลาร์เซลล์เพื่อลดการใช้ไฟฟ้า
ครับ
เรื่องเหล่านี้เป็นตัวอย่างหนึ่งที่โรงงานเราเนี่ยพัฒนาต่อเนื่องแล้วก็ลดปล่อย CO2 ตลอด chain
เราพยายามที่จะเอาเทคโนโลยีเนี่ยเข้ามาร่วมกับพนักงานของเราปรับปรุงกระบวนการผลิตครับเพื่อทำให้พนักงานเราเนี่ยมีความปลอดภัย แล้วก็มีประสิทธิภาพในการทำงานมากขึ้นแทนที่พนักงานจะต้องลงไปมีความเสี่ยงเองเนี่ยนะครับเราก็ใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับเทคโนโลยีต่างๆเข้ามาโดยที่พนักงานเราก็ออกมาเป็นแค่คนที่ควบคุมเครื่องจักรอีกทีหนึ่งเพราะนั้นก็จะทำให้ได้ทั้งเรื่องของความปลอดภัย แล้วก็ได้เรื่องของ productivity ด้วย เพื่อทำให้บริษัทภายใต้ SCG Decor ทั้งหมดเนี่ยนะครับมี Green Product และ Green Process อย่างเต็มรูปแบบครับ
SCG Passion for Better.